พัทยาเมืองท่องเที่ยวที่ศิวิไลเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเป็นที่รู้จักของคนค่อนโลกเป็นที่ทวินหาของคนทั่วไปจึงปฏิเสธถึงความหนาแน่นของชาวต่างชาติที่มาฝากไว้กับเมืองนี้อย่างมากมายหลายชาติพันธุ์ไม่ได้ซึ่งมีทั้งพักผ่อนทั้งท่องเที่ยวเปิดเผยบ้างหลบซ่อนบ้างสร้างคุณงามความดีก็มีมากสร้างสิ่งโสมมก็มีเยอะเก็บกวาดกันแทบไม่ไหวตรวจสอบกันแทบไม่มีเวลาพักด้วยหน้าที่ที่ต้องบริการส่งเสริมนโยบายธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อให้ได้เงินมาพัฒนาบ้านเมืองที่วัดได้จากความสะพัดปีละหลายหมื่นล้านจึงจำเป็นบริการรับใช้คนดีแล้วพิจารณาคนไม่ดีผิดกฎหมายทำลายชาติเราเป็นรายๆไปแต่กว่าถั่วจะสุกงาก็เริ่มไหม้เพราะความเป็นส่วนตัวที่ต่างชาติพกเอามาเป็นเครื่องมือซ่อนเร้นธุรกรรมต่างๆที่ถูกผลิตหรือสร้างด้วยอำนาจเงินเช่าหรือซื้อบ้านราคาระยับห้องราคาสุดหรูพร้อมบริการความเป็นส่วนตัวที่ทุกแห่งยกเอาเป็นจุดขายสร้างความสบายให้คนบางประเภทได้ทีสร้างโอกาสโกยอย่างเมามัน แต่กฎหมายที่ใช้ในประเทศเพื่อควบคุมความประพฤติของคนเจ้าของประเทศก็ย่อมต้องศักดิ์สิทธิ์คนที่จะมาอาศัยพึ่งร่มโพอิงต้นไทรทองก็ต้องปฏิบัติตามไม่มีละเว้นกฎหมายข้อไหนบัญญัติไว้เป็นความผิดก็ต้องศักดิ์สิทธิ์อยู่ทุกเมื่อการกระทำไหนที่เข้าข่ายก็จะต้องถูกตรวจสอบโดยทันทีเช่นเช่นภารกิจนี้ที่มีเป้าหมายจากสายข่าววงในในความไม่ชอบมาของกลุ่มชาวต่างชาติที่มั่วสุมในคฤหาสน์หลังงามกลางโครงการคนรวยที่แวดล้อมด้วยทัศนียภาพและความเป็นส่วนตัวระดับ วี ไอ พี บุคคลที่จะผ่านเข้าออกจะถูกตรวจดักหรือทักท้วงในสิทธิ์ที่จะกระทำการใดในโครงการถือเป็นเกราะคุ้มกันให้กับใครๆได้เป็นอย่างดีแต่ก็เป็นเรื่องเล็กสำหรับทีมงานสายปราบปรามที่มีพันตำรวจโทสุภชัช เปี่ยมมนัสนั่งตำแหน่งรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามรักษากฎหมายในย่านบางละมุงที่เป็นแหล่งที่พักของชาวต่างชาติจากหลายประเทศที่ส่วนมากมักจะมีที่พักระดับ first class ไว้รับรองอยู่แล้ว ทันทีที่ทีมปฏิบัติการจู่โจมเข้าที่หมายกลุ่มชายชาวต่างชาติเกือบสิบคนต่างตกใจงุนงงกับการมาถึงของทีมงานที่ก่อนหน้านี้พวกตนแทบไม่ต้องอาทรต่อการมาเยือนเลยด้วยมั่นใจในกิจกรรมของพวกตนที่เน้นผู้ซื้อผู้ขายที่อยู่ในเครือข่ายออนไลน์แต่การจับทางของเจ้าหน้าที่ชุดนี้กลับเชื่อมโยงเข้าถึงตัวได้อย่างไร ด้วยความสงสัยในพฤติกรรมก่อนหน้าที่มีนักท่องเที่ยวเข้าพักรวมกันอยู่ในบ้านหลังโตโดยไม่มีเครื่องประกอบเลี้ยงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เป็นถาวรเครื่องนอนห้องพักที่เป็นมาตรฐานผิดจากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนหรือท่องเที่ยวไปทั่วแต่กลับฝังตัวอยู่เป็นเวลาแผนงานปฏิทินโครงการแผนที่เดินทางที่ไม่ได้มีไว้ท่องเที่ยวแต่มีจุดมาร์คเป็นที่สังเกตหรือพวกเขามีแผนใดที่ต้องใช้สถานที่ต้องใช้เวลานัดหมายและอะไรถึงเป็นที่นี่ และด้วยสภาพแวดล้อมที่ได้พบคือเครื่องคอมถูกแบ่งไว้เป็นสัดส่วนไม่มีกวนกันไม่มีแม้กระทั่งเสียงที่จะสะท้อนให้ได้รบกวนเครื่องอื่นตามที่ได้กล่าวอ้างเมื่อทีมงานได้ถามถึงแผ่นฟองน้ำที่โค้งรับคลื่นเสียง ก็ได้ความว่าถูกนำมาเพื่อกั้นเสียงไม่ให้รบกวนคนอื่น จากการสอบปากคำของคนทั้งหมดได้ให้การว่าตนและพวกได้พักร้อนจากประเทศตนและเดินทางมาพักผ่อนที่พัทยา และติดต่อการค้าด้วยเป็นการหารายได้โดยการขายถุงมือที่มีตัวอย่างปรากฏให้เห็นแต่ด้วยสายข่าวและข้อมูลแวดล้อมที่ปรากฏให้สันนิษฐานว่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นนั้นอาจเป็นเพียงฉากบังหน้าเนื่องจากข้อมูลที่พบให้สงสัยในพฤติกรรมว่าเพียงแค่ถุงมืออุตสาหกรรมและเสื้อโค้ทสะท้อนแสงแบบเมืองหิมะจะมาขายให้ใครในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยได้บวกกับราคาที่แพงระดับเงินดอลลาร์จะมาตีตลาดสินค้าในเมืองไทยทำไม แต่ที่จับพิรุธได้อีกอย่างก็คือการใช้ภาษาที่หลากหลายพยายามนัดแนะแก่กันเพื่อให้การเป็นอย่างเดียวกันแต่ด้วยทีมล่ามประจำโรงพักก็มีความสามารถในภาษาที่หลากหลายดักทางหลอกล่อกันเป็นชั้นๆไป กว่าหลายชั่วโมง ของการสอบสวนในที่เกิดเหตุที่มีเจ้าหน้าที่ตม.ที่ได้นัดหมายเข้าร่วมทั้งตรวจสอบทั้งค้นหาข้อมูลจนทั่วให้พบข้อสงสัยที่เป็นสมมติฐานความผิดแต่ยังขาดหลักฐานเด็ดที่พอจะมัดตัวผู้ต้องสงสัยเหล่านี้ได้ มีแต่เพียงวัตถุพยานแวดล้อมที่อาจโยงไปหาพฤติกรรมอีกทีทั้งห้องต่างๆที่เหมือนมีไว้เพื่อทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตทั้งเสื้อผ้าที่ไม่ปรากฏให้เห็นทั้งที่ทุกคนต่างมุ่งหน้ามาพบกันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องแต่ที่แน่ๆคือที่นี่เป็นออฟฟิศในการทำงานของพวกเขาอย่างแน่นอน เมื่อได้หลักฐานเพียงแค่นี้ไม่สามารถสาวถึงธุรกรรมที่ลึกกว่านี้ได้ ก็เพียงพอต่อการหยุดหรือเบรกได้ชั่วขณะหนึ่งจึงได้นำตัวบุคคลทั้งหลายเหล่านี้สอบสวนต่อที่สถานีตำรวจภูธรบางละมุงโดยได้เชิญตัวขึ้นรถเดินทางกลับโรงพักภายใต้สายตาของผู้คนที่คงสงสัยในการทำงานงุนงงว่าเกิดอะไรใกล้บ้านตนก็เป็นธรรมดาของสังคมเมืองที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปไม่สุงสิงธุระไม่ใช่ปล่อยเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองไป ในที่สุดจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การเพียงว่าตนติดต่อกับคนต่างๆในลิสต์เพื่อเสนอสินค้าอุตสาหกรรมเพียงเท่านั้นไม่ให้การใดๆต่อบวกกับหลักฐานที่จะใช้เชื่อมโยงในข้อสันนิษฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์รูปแบบใหม่นั้นยังน้อยเกินไปจึงดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจึงรับตัวไปดำเนินคดีต่อไป อีกหนึ่งคดีที่พวกเขาเหล่านี้เพียรพยายามเสาะหาฐานความผิดหรือกลุ่มพิษภัยของสังคมที่แฝงตัวมาในรูปแบบต่างๆในบ้านเมือง โลกยิ่งพัฒนาศีลธรรมยิ่งลดคนเก่งเกิดมากขึ้นแต่คนดีกลับลดน้อยถอยลง สถิติอาชญากรรมสิ่งของผิดศีลธรรมและกฎหมายยิ่งมากขึ้นสิทธิอำนาจการควบคุมกลับแคบลง สังคมชาชินกับกลโกงในรูปแบบต่างๆแต่กลับเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบด้วยกำลังที่ลดลงจาก สองแสน ต้นๆกับประชากรที่เพิ่มกว่า หกสิบสี่ ล้านคนเท่านี้ก็คงพอจะเป็นคำตอบสำหรับทุกคนได้แล้วว่า ถึงเวลาที่ทุกคนจะลุกขึ้นยืนเคียงข้างพวกเขาเหล่านี้ ให้สามารถทำงานเพื่อคุณคุณได้แล้วหรือยัง เพียงหนึ่งข้อมูลของท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งพลังที่ยิ่งใหญ่ ในการช่วยเหลือสังคม ที่คุณอาศัยได้อย่างมหาศาล